เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมท่านผู้ชมสงสัยว่าผมจะระเบิดนี่หมดเลยเหรอเดี๋ยวคอมพี่มันอาจจะไม่ไหวหรอกครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ People Playground นะผมท่านผู้ชมเคยประสบปัญหาระเบิดไม่พอหรือมันไม่แรงพอใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใช่ผมเป็นหนึ่งคนในนั้นนะผมและนี่ก็คือ Explode Mod นะผมอ่าเรตติ้งเขาก็เยอะเหมือนกันนะ very nice นะผมถูกทำด้วยคนเอ่อชิมี่นะผมอ่า mod นี้ก็ได้เพิ่ม ซี โฟร์ Sticky ซี โฟร์ แล้วผมมีกระสุนของรถถัง Artillery แล้วก็ Mortar Shell ผมแล้วก็มี Wall Breacher แล้วผมเราจะเอามาทดสอบในแต่ละอันนะผมอ่าเราเนี่ยก็จะลองโอเคท่านผู้ชมถ้าผมไม่อัดคลิป ผมไม่ลงคลิปต่อหลังจากวันเสาร์เนี่ย คือท่านผู้ชมรู้ว่าผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอมผมนะผมสามสองหนึ่งโอ้อือหือ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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 อ๋ออืมไอ ซี โฟร์ ก็ทำงานที่แต่อันนี้มันพังไปเลยโอ้โหถ้าอันนี้ระเบิดผมว่าคอมผมไปแน่ๆเลย เอาเป็นว่าเรามาทดสอบระเบิดอันแรกกันดีกว่าครับผม แต่ก่อนจะไปทดสอบเราจะ test กับไอ้ Realistic Destructible Skyscraper นะผม อันนี้ถือว่าเป็นตึกดั้งเดิมของเรานะผมที่เราจะใช้ทดสอบกันในทุกคลิปนะผมมันเป็นตึกที่เอ่อบริสุทธิ์นะผมบริสุทธิ์อะไร เจ้าเนี่ย เจ้าจะฆ่าเราแล้ว เราต้องหนี แต่เราหนีไม่ได้ มันไม่มีประตู มันเป็นห้องชุดนะผม เอาเรามาทดสอบอันแรกครับผม อันนี้ก็คือ ซี โฟร์ นะผม อ่า เป็น เป็นระเบิดพลาสติกนะผมเขาเขาเขาเขียนไว้อย่างนั้น <laughs> เป็นพลาสติก explosive นะผม ผมเรื่องระเบิดผมไม่ค่อยเซียนนะผม ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดหรือให้ข้อมูลที่ผิดผมก็ขออภัยด้วยนะผม คือถ้าเกิดเรากด F เนี่ยภายใน ห้า วิมันก็ระเบิดนะผม โอเคเรามาทดสอบกันดีกว่าผมว่ามันจะแรงไหมผม สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย นี่คือ เฮ้ย ขนาดผมวางมันไว้อยู่ตรงนี้มันยังแรงอะโอเค ผมจะ เฮ้ย แม่งพอดีเลยว่ะ หรือว่ามันทำมาให้ระเบิดนี้โดยเฉพาะ อันนี้เสียงมันจะดัง อืม ดังมากเลย เฮ้ย ระเบิดตึกกันดีกว่าแล้วท่านผู้ชม สอง หนึ่ง อืม เอ๊ะ มันก็เหมือนไม่ได้แรงอะไรมากเฮ้ยแต่มันก็ดูแรงกว่าไอ้ General Purpose Zomb ที่มันบอกว่ามันแรงกว่าจริงๆ มันไม่ได้แรงครับผม อันต่อไปมัน Sticky ซี โฟร์ เหมือนเดิมครับผม แต่อันนี้มันแค่ติดอะเห็นไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนี่นะ เนี่ยฮะ มันจะติดนะผม นี่เห็นไหมมันจะติดกับอะไรก็ตามนี่ผมพยายามดึงนะ มันยังติดอยู่เลยอะ ดูนะมันจะแรงไหม ผมว่าน่าจะเท่ากันอะเฮ้ย โอเคผม อันต่อไปก็เป็น Artillery Shell ผม เป็นลูกกระสุนจากพวกปืนแบบ แปดสิบมิลลิเมตรอะไรประมาณเนี้ย พวกปืนที่เขาใช้ยิงรถถังอะ อุ้ย เฮ้ยแรงแรงแรงเดี๋ยวผมต้องเสกตึกนี้มาใหม่ละอ่า ไม่งั้นมันไม่แฟร์นะผม อ่า โอเค ผมเสกตึกนี้มาใหม่แล้ว โอเค เรามาลองทดสอบกับไออันนี้ดีกว่าครับผม Artillery Shell แล้วผม อือหือ หรือว่าถ้ามันระเบิดในตึกมันจะไม่แรงวะ สามสองหนึ่ง นี่ครับผม อือหือ นี่ก็แรงแรงกว่าไอเนี่ยไอ้นี่มันห่วยมากเลยนะท่านผู้ชมอย่าไปใช้มันนะอ่ะใช้มันก็ได้ครับผมอันนี้ผมว่ามันยังแรงกว่าอีกนะเอาเป็นว่าเราเลื่อนไปอันต่อไปดีกว่าอันนี้เป็น mortar shell ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เขายิงในเรื่องเกตอะในเขาเรียกว่าอะไรอะ mortar ที่มันเป็นแบบของทหารเล็กเล็กๆยิงอะ อุ๊ยทำไม mortar รัศมีมันเยอะจังเนี่ยโอ้ mortar อุ้ยคือถ้าเกมนี้ปาอะไรเร็วๆฟิสิกส์มันจะรับไม่ทันนะผมนี่นะผม นี่ mortar โอ้โหถล่มทั้งตึก <laughs> ก็คืออันนี้มันแรงกว่าอยู่แล้วนะผมอ่า ไอ artillery shell เนี่ยมันจะแรงกว่านะผมแต่มันมันยังมีอันที่มันแรงกว่า artillery shell ผมก็คือนี่ครับผม tank shell นะผมอ่าอันนี้เป็นเอ่อกระสุนจากรถถังแล้วท่านผู้ชมมันเป็นแบบอัปเกรดขึ้นมานะผมอุ้ย มันต้องมีแบบผมอยากให้เขาทำแบบให้เห็น overlay ก่อนเสกมันจะได้ไม่ต้องมาเดาว่าเราต้อง เอ่อสูงแค่ไหนเพื่อที่จะวางให้มัน perfect ครับผมนี่กระสุนรถถังครับผม เอ่อ what นี่กระสุนรถถัง <laughs> กระสุนรถถังทำไมมันไม่นี่เลยเนี่ยอันต่อไปเป็นนี่ฮะอันนี้เป็นลูกยิงแบบซ้อมผมมันเนี่ยอันนี้ถึงเสกไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรครับผมเหมือนเป็นลูกซ้อมอะระเบิดไปเท่าไหร่มันก็ไม่นี่ครับผม เฮ้ยแต่มันเหมือน <laughs> เออมันก็มีรัศมีนิดนึงครับผม โอ้โหโอเคมันไม่มีผลอะไรครับผมอ่า อ่าถ้าเกิดผมเอาทุกอย่างเนี่ยใส่มาครับผมอ่าเฮ้ยผมว่า artillery shell ต้องแรงกว่าดิเพราะว่ามันใหญ่กว่าอ๋ออันนี้มันยิงมาจากรถถังอันนี้มันยิงมาจากพวกปืนใหญ่เนี่ยจริงๆมันอ่าน artillery นะผมแต่ผมไม่อ่าน artillery เฉยเลย <laughs> เนี่ยพวกปืนแบบนี้ท่านผู้ชมที่มันใช้ยิงกันอะไอ้ปืนพวกเนี้ยนะผมน่าจะรู้แล้วผมว่ามันคือปืนแบบไหนแล้วผม โอเคผมจะเอาทุกอย่างเนี่ยเข้ามาใส่แล้วผมเริ่มจากไอ้นี่ mortar shell มาเลยผมไอ้พวก sticky wall wall breacher เดี๋ยวผมจะค่อยทดสอบนะผมดูซิว่าสามลูกเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการบึ้มตึกทั้งตึกนี้ไหมท่านผู้ชมสามสองหนึ่ง โอ้ เออคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อมาก <laughs> มันไม่มีอะไรได้อย่างใจแล้วผมอ่ะแต่นี้เขาบอกว่า sticky wall breacher เนี่ย เขาเนี่ยเขียนว่าเนี่ยผมมันเนี่ยสามารถทำลายกำแพงได้ในรัศมีที่เล็กนะผมเราจะใช้แบบที่มันติดได้ผมนี่นะผมเอา นี่ครับผมโอเคครับผมมันเป็น ซี โฟร์ มาแปะใน Rainbow Six Siege ครับผมดูซิว่ามันจะ โอเคคลิปนี้เป็นคลิปอะไรที่น่าเบื่อ ผมคิดว่ามันจะแรงกว่าระเบิดปกติอะเอาว่าผมมีไอเดียครับท่านผู้ชมผมจะ ผมจะทำให้ทั้งห้องเนี้ย มันเนี่ยกลายเป็นระเบิดนะผม โอ้โหได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมกดเสกนะ โอเคท่านผู้ชมถ้าใส่หูฟังอยู่ผมขอโทษด้วยผมมันจะเสียงมันจะดังมากอือหือ สาม และก็สี่ ระเบิด บึ้ม ทำไมมันไม่บึ้ม ตื่น เสียงที่ท่านโทรอยู่ขณะนี้ไม่สามารถรับสายได้เนื่องจาก เหมือนรหัสเดฟคอนเลยโอ้ อ่าผมขอโทษไอ้นี่มันแรงสุดก็ได้ <laughs> ขอโทษเกมนี้ผมขอโทษนะผมอ่าเรามาใช้ Wall Breacher ดีกว่าอันนี้ผมจะเสกไว้เยอะๆเลยเสกไว้ทั้งให้เต็มห้องนี้เลยดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมสามสองหนึ่งครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ ผมไม่ชอบเลย โอ้มันเริ่มถล่มแล้วอ่าสงสัยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถล่มแล้วโอ้โหถล่มมาทับนี่ระเบิดตู้มอีกแล้วเนี่ย พระเจ้าช่วยจบไม่สวยกับคนนี้เลยหรือว่าตึกนี้เขาออกแบบมาดีใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะใช้กับรถถังอ่าเราต้องมาใช้กับรถถังใช่ไหม เราต้องใช้ artillery กับ artillery ใช่ไหมอ่ามาปะทะนี่ระเบิดเข้าไปในรถถังครับผม หืมเฮ้ยพังเลยอ่ะเฮ้ยปกติมันไม่พังเยอะขนาดนี้เนี่ยอ๋อถือว่ายังมีข้อดีของมันอยู่ครับผมเหมือนเป็นแบบเจาะเกาะอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเจ๋งๆมาทดสอบกับไอ้ Panther นะครับผมอ่าเพราะมันเป็นรถถังที่บอบบางครับผมแต่ถ้าในประวัติศาสตร์มันไม่มันไม่บอบบางครับผมก็มันต้องเอียงเหมือน ที สามสิบสี่ก็ยิ่งแข็งแรงนะครับผมปืนก็แปดสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่าผมจะให้ถ้าเกิดสมมุติแบบมีคนยิงปืนปืนพวกนั้นอ่ะไอ้ปืน artillery artillery อะไร artillery นะครับผมผมจะใช้รัศมีในการต่อสู้เฮ้ยรัศมีก็เยอะเหมือนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าผมจะใช้รัศมีในการต่อสู้กับรถถังคันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้ โอเคคอมผมไปแล้วอืม frame rate อืมกระตุกเลย ฟิสิกส์มันเยอะมากผม clean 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 ด้วยผมโอ้โห คอมเกือบไปแล้วผม ผมว่าต้องทดสอบแบบไออันเนี้ยอันนี้มันแบบฟิสิกส์ไม่ค่อยเยอะนะผม โอเคผมเรามาทดสอบนี่ mortar นะผมอ่าดูซิว่ามันจะแข็งแรงไหมครับผม นี่ครับผม ก็เริ่มอยู่ครับผมเริ่มเหมือน hull break ครับผมแต่มันยัง hull ไม่ break ครับผมอ่าสมมติว่าถ้ามีคนยิงกระสุนรถถังเข้ามาข้างในอ่ะบึ้มโอ้ย เฮ้ยระเบิดมันช่างน่ารักมากเลยอ่ะเออเนาะขอบคุณมากเลยแต่ฉันจะไม่เป็นคนที่น่ารักสำหรับนายต่อไปแล้ว มาตามสภาพนะผมมันจะแรงกว่านะผมอุ้ยเฮ้ยผมว่าเอามาเอ่อบึ้มรถถังสนุกกว่ามากเลยเนี่ยน่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นระเบิดรถถังหรรษาแล้วผมผมไปตั้งทำไมเนี่ย <laughs> ไปตั้งว่าระเบิดตึกตึกมันไม่พังไงท่านผู้ชมมันคือปัญหาแล้วผมสามสองหนึ่งอือหือ นี่คือ artillery นะผม เอาไปสักเอ่อสี่ลูกแล้วกันสามสองหนึ่งบึ้ม บอกเลยครับทั้งรถถังพังกระจายเป็นซากเลยครับผมอื้อหือ ก่อนเราจะไปและจบคลิปนี้ผมเราจะทำการจบพิธีด้วยวิธี crane gaming ครับผมก็คือผมเนี่ยจะเอาระเบิดทุกอันทุกชนิดเนี่ยมาเอ่อใช่ครับท่านผู้ชม รวมถึงระเบิดของปกติของเกมด้วยครับอ่าผมจะขอไม่ใช้ อี เอ็ม พี นะผมเพราะมันไม่ใช่ระเบิดนะผม โอเคผมโอเคคอมมันอาจจะบึ้มได้นะเนี่ย อาจจะบึ้มได้เลยนะเนี่ยต้องระวังอ่ะไอ landmine เนี้ยมันอาจจะทำให้บึ้มได้ครับผมอ่ะเอา flare มาด้วยมันสวยๆดีครับผมอ่ะเอาระเบิดปกตินี้มาด้วยครับผมอ่า แต่ครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละครับท่านผู้ชมเราเนี่ยจะเอานี่นะผม รถถังปกตินี่แหละมาแล้วผมโอเคนะผมโอ้ ยังไม่ทันพูดเลยโอ้แหลกเป็นชิ้นเลยครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้เอา mod อะไรมารีวิวในอนาคตอีกเนี่ยก็สามารถแปะลิงก์ชื่อ mod ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวเองครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำอีกก็สามารถกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเอาไกลๆหน่อยมันจะได้ไอ้นี่ครับผมบึ้มโอ้ Hull break ammo rack explode ก็ขอขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โหเศษนี้มันยังกระเด็นมาโอ้โหมันฝนตกเลย